เราสูญเสียเนาะไม่มีใครเข้าใจหรอกถ้าคนไม่สูญเสียนะแต่เราสูญเสียมัน มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือไม่ได้ว่าจะไปได้เงินได้อะไร มันไม่ได้ความยุติธรรมก็ยังไม่ได้เนี่ย รออยู่เนี่ย
ทำเรื่องเหล้าจ้างนะคะแล้วคือ เรื่องคือตอนแรกที่คิดไว้คืออยากทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวซึ่งซึ่งเราได้เคสคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งเขา เอ่อได้คดีที่เขาข่มเมาเกิดอาการจากอาการเมาแล้วไปข่มขืนหญิงสาวที่อยู่ในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่เลี้ยงคือพี่ปัญญานานกระโทกค่ะตอนแรกคือแก้บทไปรอบนึงคือส่งบทให้พี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกว่า มันมันมันสร้างเรื่องเกินไปคือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเกินไปคืออันนั้นแก้ไปแล้วก็อันที่สองคือเราก็ไปหาเคสมาหาเคสมาเสร็จแล้วก็ได้มาแต่ว่าการถ่ายทำของเราก็ยังเป็นหนังอยู่อะค่ะแล้วคือ เราก็เลยพี่เขาก็เลยบอกว่าทำให้มันเป็นแบบว่าไม่ไม่ใช่มุมกล้องอะไรเงี้ยคือมันไม่คือมุมกล้องโอเคแต่ว่าของเรายังติดการเป็นหนังมากเกินไปอะไรเงี้ยคือยังไม่มีสารคดีจนเราแบบว่า หาเคสแล้วติดต่อคุณแม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็รีบถ่ายทำปัญหาที่ยากที่สุดของอันนี้คือการติดต่อ ผู้เอ่อครอบครัวหรือญาติผู้เสียหายอะค่ะที่
แหล่งข้อมูล
แหล่งข้อมูลที่เราหาคือเราได้เคสมาแต่เราไม่สามารถติดต่อหรือสอบถามข้อมูลจาก ญาติหรือ เอ่อคนใกล้ตัวของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็คืออย่างแรกคือได้มาแล้ว ได้เบอร์มาหาเบอร์มาได้แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้คือยังไงก็ไม่ติดแล้วคือเราเราก็เลย เอ่อไปเริ่มหาจาก เอ่อ
สถานที่จริง
สถานที่จริงค่ะก็เลยไปเริ่มหาแล้วคือบังเอิญว่า มีญาติของของผู้เสียหายเนี่ยค่ะ เขาอยู่ที่วัดนั้นพอดีก็เลยได้ข้อมูลได้เบอร์โทรศัพท์จากแม่เขามาแล้วได้เบอร์มาก็เป็นเบอร์ผิดอีกค่ะคือ ก็ตอนแรกเราได้มาแล้วคือ ก็ได้คุยกับแม่เขาที่วัดแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปขอสัมภาษณ์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแม่เขาก็โอเคแต่หลังจากนั้นเราก็โทรติดต่อแม่เขาไม่ได้เลยซึ่งจริงๆเราได้เบอร์ผิดมาอีกรอบนึงค่ะ เราก็โทรไปหาพระที่ ท่านให้เบอร์มาเป็นที่ท่านเป็นญาติของผู้เสียหายเนี่ยค่ะแล้วก็สรุปก็คือได้เบอร์มาแล้วก็ติดต่อกันแล้วก็รีบเข้าสัมภาษณ์แม่
ตอนตอนที่เขาไปรับคนที่เขาไปเก็บศพมันหน้ามันบวมใช่ไหม มันทุบไงแล้วก็กระทืบกระทืบแถวเนี้ยมีแต่รอยตีนหมดเลยรอยเท้าอ่ะ กระทืบกระทืบโอ้โหมันโหดจริงแล้วแบบหน้าเขาจะสวยใช่ไหม ตรงเนื้อตรงนี้ยุบไปอ่ะไม่รู้มันเอาไปโขกหินหรือว่าไง
ก็คือเรื่องเรื่องของเราคือเป็นเรื่อง คดีแบบว่าสะเทือนใจนิดนึง ซึ่ง ถ้า ถ้าถามว่าอยากที่ที่อยากทำที่คิดจะทำเรื่องนี้คืออยากให้แบบว่า มัน เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนว่า เรากินเหล้ามันไม่ได้มีอะไรดีเลยนอกจากสูญเสียแบบมีมีแต่ข้อแบบว่าเสียเสียเสียอย่างเดียวแล้วทำให้คนแค่ไม่ใช่คนที่เขา คนอื่นเสียหายแต่คนรอบๆตัวของเขาคือแบบว่า มันเป็นเรื่องที่ เอ่อ เขาไม่สามารถที่จะได้ลูกของเขาคืนมาคือ
แม่เขาคือความรู้สึกที่สูญเสียลูกอะย่อมมีคือที่แบบแกก็ที่แบบ สุดๆเหมือนกันนะวันที่แบบแกถีบเลยอะ
ไม่เป็นไรพี่